คุณเคยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้กลางดึกบนถนนสายที่ไม่มีบ้านเรือนไหม เสียงที่แหบแห้ง สั่นเคลา ราวกับกำลังขอร้องบางอย่าง แต่พอคุณหันไปมอง กลับไม่มีอะไรอยู่เลย ถนนสายเก่าที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านบางกระดี่กับตำบลถัดไป เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรกันมานานกว่า 30 ปี ข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมจนแทบไม่เห็นแสงดาว ตอนกลางวันถนนสายนี้ก็เงียบสงบธรรมดา แต่พอตกกลางคืน บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อากาศหนาวเย็นผิดปกติ และมีกลิ่นอับชื้นคละคลุ้งอยู่ตลอดเวลา
เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ 3 ปีก่อน
เมื่อชาวบ้านเริ่มพบเจอสิ่งประหลาดบนถนนสายนี้ คนแรกที่เล่าคือลุงสมชาย คนขับแท็กซี่ประจำหมู่บ้าน เขาบอกว่าคืนหนึ่ง ขณะขับรถกลับบ้านตอนตี 2 เขาเห็นเงาสีขาวเคลื่อนไหวข้างทาง เหมือนมีใครกำลังเดินโซเซอยู่ ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นสุนัขจรจัด แต่พอรถเข้าใกล้ เขาเห็นชัดว่ามันเป็นร่างเล็กๆของเด็กทารก สวมชุดสีขาว เดินเตาะแตะไม่มั่นคง ลุงสมชายเหยียบเบรกกระชั้นจนรถเกือบหลุดโค้ง หัวใจเต้นเร็วจนแทบระเบิด เขาจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ตอนนั้นไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพียงแค่ความมืดและเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงสมชายขนลุกไปทั้งตัวคือ เมื่อเขามองไปที่กระจกมองหลัง เขาเห็นเด็กทารกตัวนั้นยืนอยู่ตรงกลางถนน มองตามรถของเขาไป แม้ว่ารถจะวิ่งห่างออกไปแล้วก็ตาม หลังจากนั้นเรื่องราวเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนออกมาเล่าประสบการณ์คล้ายๆกัน ป้าวิไลเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าเธอเคยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังๆข้างทาง พอเธอหยุดรถจักรยานยนต์ลงมาดู กลับเห็นรอยเท้าเล็กๆบนพื้นดินเปียก แต่ไม่มีเด็กคนไหนอยู่เลย น้องแบงค์นักศึกษาที่ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านตอนดึก เล่าว่าเขารู้สึกเหมือนมีน้ำหนักอะไรกดที่หลังเบาะ พอเขาหันไปมอง เขาเห็นมือเล็กๆสีซีดจับอยู่ที่ไหล่ของเขา เขาตกใจจนเกือบหกล้มรถ แต่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือของพี่นัทพนักงานบริษัทที่ต้องเดินทางผ่านถนนสายนี้ทุกวัน พี่นัทเล่าว่า คืนหนึ่ง ขณะเธอขับรถกลับบ้านหลังทำงานล่วงเวลา เธอเห็นเด็กทารกตัวนั้นนั่งอยู่กลางถนน ในความมืด เธอเห็นได้แค่เงาสีขาว แต่เธอรู้สึกได้ว่ามันกำลังมองมาที่เธอ เธอบีบแตรดังๆ หวังให้มันหลบ แต่เด็กทารกตัวนั้นไม่ขยับเขยื้อนเลย เธอจึงตัดสินใจขับเลี่ยง พอรถผ่านไป เธอมองไปที่กระจกมองข้าง เธอเห็นเด็กทารกตัวนั้นหันหน้ามามอง ใบหน้าซีดขาว ปากอ้าค้าง และดวงตาที่มืดมิด ไม่มีในหน้า เธอกรีดร้องและเหยียบคันเร่งจนเต็มที่ แต่ที่น่าสยดยิ่งกว่านั้นคือ ตลอดการเดินทางกลับบ้าน เธอได้ยินเสียงเคาะกระจกหน้าต่างเบาๆจากข้างในรถ เหมือนมีใครกำลังอยู่ในรถกับเธอ พี่นัทขับรถเข้าบ้านแทบไม่ได้ เธอกลับมาในสภาพตัวสั่น ใบหน้าซีดขาว หลังจากนั้นเธอป่วยเป็นไข้สูงติดต่อกัน3 วัน ทุกคืนเธอฝันร้ายเห็นเด็กทารกตัวนั้นยืนอยู่ข้างเตียง มองเธอด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ในฝันเด็กคนนั้นพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง ปากขยับแต่ไม่มีเสียงออกมา เพียงแค่เสียงหายใจหอบหอบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนพี่นัทตื่นขึ้นมา พร้อมกับเหงื่อไหลไคลออกมาเต็มตัว เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านเริ่มหลีกเลี่ยงไม่กล้าใช้ถนนสายนั้นในยามค่ำคืน บางคนเลือกใช้เส้นทางอ้อมที่ไกลกว่า แม้จะต้องเสียเวลามากขึ้น คนที่จำเป็นต้องผ่านก็อ่านคาถาหรือสวดมนต์ไปตลอดทาง บางคนก็ถือเครื่องรางของขลังติดตัว แต่ก็ยังมีคนเจอเด็กทารกตัวนั้นอยู่เรื่อยๆ ราวกับว่ามันกำลังรออะไรบางอย่าง ความอยากรู้และความกลัวผสมปนเปกันอยู่ในหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มพูดถึงต้นต่อของเรื่องนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เริ่มขุดขุยความทรงจำ จนกระทั่งคุณตาเหมือน ชายชราอายุ 90 ปี ได้เล่าเรื่องที่เขาจำได้จากสมัยยังเป็นหนุ่ม เมื่อ 60 กว่าปีก่อน บนถนนสายนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง คุณตาเหมือนเล่าด้วยเสียงแหบแห้ง หญิงสาวคนหนึ่ง ตั้งท้องแก่ๆ กำลังเดินทางไปโรงพยาบาลในตอนกลางคืน เพราะกำลังจะคลอดบุตร แต่รถที่เธอนั่งไป เกิดเสียหลักพลิกคว่ำตรงโค้งหักศอก คนขับเสียชีวิตทันที ส่วนหญิงสาวคนนั้น เธอถูกดีดออกจากรถไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ข้างทาง คุณตาหยุดพักเล็กน้อย สูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะพูดต่อ เมื่อชาวบ้านพบศพของเธอในตอนเช้า พวกเขาพบว่า เธอคลอดลูกออกมาแล้ว บนพื้นหญ้าที่เปื้อนเลือด เด็กทารกตัวเล็กๆ นอนอยู่ข้างๆแม่ที่เสียชีวิตแล้ว สายสะดือยังผูกติดอยู่ เด็กคนนั้นตายแล้วเช่นกัน ไม่มีใครรู้ว่า เด็กคนนั้นเกิดออกมาก่อนที่แม่จะสิ้นใจ หรือหลังจากนั้น แต่ที่แน่ๆคือ เด็กทารกตัวน้อยคนนั้น ไม่เคยได้สัมผัสความอบอุ่น ไม่เคยได้ยินเสียงของใครสักคน นอกจากความเงียบและความมืดในคืนนั้น เรื่องเล่าของคุณตาเหมือนทำให้ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกัน ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเด็กทารกตัวนั้นยังติดอยู่บนถนนสายนั้น รอคอยแม่ที่ไม่เคยกลับมา หรือบางทีอาจกำลังตามหาใครสักคน ที่จะพาเด็กคนนั้นไป หลังจากรู้เรื่องราว ชาวบ้านจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ลูกที่เสียชีวิต พวกเขาสร้างศาลเจ้าที่เล็กๆขึ้นมาข้างทาง ไว้สำหรับบูชาวิญญาณของเด็กทารกและแม่ ทุกวันจะมีชาวบ้านมาจุดธูปเทียน วางของเล่นเด็ก ขนมหวานและนมให้ เขาหวังว่าจะช่วยปลอบวิญญาณให้สงบได้ ในช่วงแรกดูเหมือนจะได้ผล การพบเห็นเด็กทารกลดลง ชาวบ้านเริ่มหายกลัว และกลับมาใช้ถนนสายนั้นตามปกติ บางคนบอกว่าบรรยากาศดีขึ้น ไม่หนาวเหมือนเดิม ไม่มีกลิ่นอับชื้นแล้ว ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ แต่แล้ว3 เดือนผ่านไป เรื่องประหลาดก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นหนุ่มน้อย ลูกชายของป้าวิไล เขากำลังขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนเที่ยงคืน ขณะขับผ่านศาลเจ้าที่ชาวบ้านสร้างไว้ เขาเห็นเด็กทารกตัวนั้นนั่งอยู่หน้าศาลมองมาที่เขา ครั้งนี้เขาเห็นชัดกว่าเดิม ใบหน้าเด็กคนนั้นซีดขาว ปากเปิดกว้าง ดวงตาที่มืดมิด และที่น่ากลัวคือ เด็กคนนั้นยิ้ม ยิ้มแบบไม่มีความรู้สึก ราวกับเป็นหุ่นกล หนุ่มน้อยตกใจจนหักหลบรถล้มข้างทาง เขาลุกขึ้นมาอย่างรีบร้อนมองไปรอบๆตัว แต่เด็กทารกตัวนั้นหายไปแล้ว เขาวิ่งเข้าบ้านโดยทิ้งรถไว้ข้างทาง ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนอีกเลย การพบเห็นเริ่มบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และรูปแบบเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่เห็นเด็กทารกข้างทางอีกต่อไป บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากในบ้าน บางคนตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน แล้วเห็นเด็กทารกตัวนั้นยืนอยู่ข้างเตียง บางคนพบรอยเท้าเล็กๆ เปียกๆ วิ่งไปทั่วในบ้าน แม้ว่าจะไม่มีใครเข้ามาได้เลย ความหวาดกลัวกลับมาครอบงำหมู่บ้านอีกครั้ง คราวนี้มันรุนแรงกว่าเดิม หลายครอบครัวเริ่มคิดจะย้ายออกไป บรรยากาศในหมู่บ้านเปลี่ยนไป คนพูดคุยกันน้อยลง ทุกคนรีบกลับบ้านก่อนที่ฟ้าจะมืด และไม่มีใครกล้าเปิดหน้าต่างในตอนกลางคืน พี่นัทผู้หญิงที่เคยเจอวิญญาณเด็กทารกตัวนั้นมาก่อน ตัดสินใจจะหาทางแก้ไขอย่างจริงจัง เธอไปปรึกษาหมอดูที่มีชื่อเสียงในจังหวัดข้างเคียง หมอดูคนนั้นฟังเรื่องราวแล้วสั่นศีรษะ วิญญาณของเด็กคนนั้นไม่ได้โกรธ แต่กำลังสับสน หมอดูอธิบาย เด็กคนนั้นไม่เคยได้รับการดูแลตั้งแต่เกิด ไม่เคยได้ยินเสียงของแม่ ไม่เคยได้สัมผัสความอบอุ่น เด็กคนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าควรจะไปไหน เด็กคนนั้นกำลังตามหาคนที่จะบอกเด็กว่ามันคือใคร หมอดูหยุดพักเล็กน้อย การทำบุญอุทิศกุศลไม่เพียงพอ เด็กคนนั้นต้องการมากกว่านั้น เด็กต้องการการตั้งชื่อ การยอมรับ การปล่อยวาง คุณต้องไปที่จุดที่เด็กเสียชีวิตในคืนวันเพ็ญ จุดธูปเทียน เรียกชื่อเด็ก บอกเด็กว่าถึงเวลาแล้วที่จะไป บอกเด็กว่าแม่รออยู่ พี่นัทกลับมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง พวกเขาตกลงกันว่าจะทำตามที่หมอดูบอก แต่มีปัญหาหนึ่ง พวกเขาไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรให้เด็กทารกคนนั้น ไม่รู้ว่าเธอมาจากไหน ชื่ออะไร คุณตาเหมือนเป็นคนเสนอ ให้ชื่อว่าเนตร เป็นชื่อที่หมายถึงตา หมายถึงผู้ที่เห็น ผู้ที่มอง เด็กคนนั้นมองหาแม่มาตลอด ก็ให้ชื่อนี้แก่เด็กเถิด เมื่อถึงคืนวันเพ็ญ ชาวบ้านพากันไปที่จุดที่เกิดอุบัติเหตุ พวกเขาจุดธูปเทียนเป็นวงกลม พี่นัทเป็นคนยืนกลาง เธอก้มลงมอง ผืนหญ้าที่เคยเปื้อนเลือดเมื่อ60 กว่าปีก่อน หัวใจของเธอเต้นแรง เธอรู้สึกได้ว่ามีอะไรอยู่ที่นั่น มีอะไรกำลังมอง กำลังรอ เธอเริ่มพูดเสียงสั่นเครา เนตร น้องเนตร เราไม่รู้จักเธอ แต่เรารู้ว่าเธอคงเหงามาก คงกลัวมาก คงสับสนว่าทำไมไม่มีใครมาหาเธอ น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของพี่นัท แม่ของเธอต้องรักเธอมาก เธอพยายามที่จะพาเธอไปที่ปลอดภัย แม้ว่าจะไม่ทันก็ตาม แม่ของเธอคงรอเธออยู่ อยากจะกอดเธอ อยากจะบอกเธอว่าขอโทษที่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียว ลมพัดเย็นวูบวาบ เทียนริบหรี่แต่ไม่ดับ ทุกคนรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่ง เงาเล็กๆเริ่มปรากฏขึ้นตรงกลางวงธูปเทียน เป็นร่างของเด็กทารก แต่คราวนี้ดูแตกต่าง ใบหน้าไม่ซีดขาวอีกต่อไป ดวงตาไม่มืดมิดแล้ว เด็กคนนั้นมองมาที่พี่นัทด้วยสายตาที่เต็มด้วยความหิวกระหาย หิวกระหายความอบอุ่น หิวกระหายคำตอบ น้องเนตร ถึงเวลาแล้ว พี่นัทพูดต่อ เสียงแน่นขึ้น แม่รออยู่ แม่รอเธออยู่ด้านโน้น ไปหาแม่เธอ อย่ากลัว อย่าสับสนอีกต่อไป เธอเป็นเนตร เป็นลูกของแม่ที่รักเธอมากที่สุด ไปเถิด ไปกับแม่ เด็กทารกตัวนั้นยืนนิ่ง แล้วก็ค่อยๆหันหลังกลับ มองไปทางความมืดข้างหน้า ในความมืดนั้น ชาวบ้านบางคนเห็นแสงสว่างริบหรี่ เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอเปิดแขนออกเหมือนกำลังรอคอย เด็กทารกตัวนั้นค่อยๆเดินไปทีละก้าว เดินโซเซแบบที่เด็กทารกเดิน ทุกก้าวที่เดินไป ร่างของเด็กก็ดูจางลง จางลง จนกระทั่งหายไปในความมืด หายไปในแสงสว่างนั้น เมื่อทุกอย่างเงียบลง เทียนดับหมด ลมก็หยุดพัด ชาวบ้านยืนนิ่งอยู่ในความเงียบ บางคนร้องไห้ บางคนสวดมนต์เบาๆ
บรรยากาศเปลี่ยนไป ความหนักอึ้งที่เคยครอบงำสถานที่แห่งนี้หายไป เหลือไว้เพียงความสงบ พี่นัทคุกเข่าลงบนพื้นหญ้า เธอรู้สึกเหนื่อย แต่รู้สึกโล่งใจ เธอหวังว่าเด็กทารกตัวนั้นจะได้พบกับแม่ของเธอแล้ว ได้รับความอบอุ่นที่เธอไม่เคยได้รับตอนยังมีชีวิต หลังจากคืนนั้น การพบเห็นวิญญาณของเด็กทารกหายไป ชาวบ้านกลับมาใช้ถนนสายนั้นได้อย่างสงบ ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีเงาสีขาว ไม่มีรอยเท้าเล็กๆบนพื้นดินอีกต่อไป ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงแล้ว ชีวิตในหมู่บ้านค่อยๆกลับมาเป็นปกติ คนเริ่มยิ้มได้มากขึ้น เริ่มกล้าที่จะออกมาคุยกันตอนเย็น เด็กๆกลับมาวิ่งเล่นบนถนน ทุกอย่างดูสดใสขึ้น แต่แล้ว3 สัปดาห์หลังจากนั้น พี่นัทขับรถกลับบ้านตอนดึกตามเคย คราวนี้เธอไม่กลัวอีกแล้ว เธอรู้สึกโล่งใจและสบายใจ
เธอผ่านถนนสายนั้นโดยไม่รู้สึกอะไร จนกระทั่งเธอมองไปที่กระจกมองหลัง ในกระจก เธอเห็นเบาะหลัง มีเด็กทารกนั่งอยู่ตรงนั้น แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นเด็กคนเดียว มี5คน6คน7คน ทั้งหมดมองมาที่เธอด้วยดวงตาที่มืดมิด ปากอ้าค้าง และพวกเขากำลังยิ้ม พี่นัทกรีดท้องเสียงแหบพร้อมกับเสียงรถเสียหลักพุ่งข้ามเส้นทาง เสียงดังก้องสนั่นตัดความเงียบของคืนนั้น ในระหว่างที่รถหมุนวนไป เธอได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กทารกดังสนั่น ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงของเด็กหลายคน ร้องไห้พร้อมกัน ร้องไห้เรียกหา ร้องไห้ขอร้อง เมื่อรถหยุดนิ่ง พี่นัทลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ศีรษะของเธอปวดแสบปวดร้อน เลือดไหลลงมาจากหน้าผาก เธอพยายามจะขยับตัว แต่ร่างกายของเธอไม่ขยับ เธอมองไปรอบๆตัว รถคว่ำอยู่ข้างทาง กระจกแตกกระจาย และแล้วเธอได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าเล็กๆบนพื้นถนน เสียงฝีเท้าหลายหลายคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ เดินเข้ามา เข้ามา เข้ามา พี่นัทพยายามจะร้องเรียกความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอไม่ออก เธอมองไปที่กระจกที่แตกละเอียด เธอเห็นเงาเล็กๆหลายหลายเงา เคลื่อนไหวมาในความมืด เงาของเด็กทารก หลายสิบคน หลายร้อยคน ทั้งหมดเดินมายังรถของเธอ เมื่อชาวบ้านพบรถของพี่นัทในตอนเช้า พวกเขาพบว่าเธอนั่งอยู่ในรถมองตรงไปข้างหน้า ด้วยดวงตาที่กว้างโพลง ปากอ้าค้าง แต่ยังหายใจอยู่ พวกเขารีบพาเธอไปโรงพยาบาล หมอตรวจแล้วบอกว่า เธอไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรง เพียงแค่ช็อก แต่พี่นัทไม่พูดอะไรเลย เธอไม่ตอบคำถามใคร เธอแค่นั่งนิ่งๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงตาของเธอว่างเปล่า ปราศจากชีวิตชีวา บางครั้งเธอยิ้ม ยิ้มแบบไม่มีความรู้สึก ราวกับเป็นหุ่นกล เหมือนกับเด็กทารกตัวนั้น และทุกๆคืน เมื่อพยาบาลเข้ามาตรวจเธอในตอนดึก พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องของเธอ เสียงกระซิบ เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กหลายคน แม้ว่าเธอจะอยู่คนเดียวในห้อง ชาวบ้านเริ่มกลัวอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขารู้ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้น เด็กทารกตัวแรกอาจได้พบแม่แล้ว แต่ยังมีเด็กอีกหลายคน หลายสิบคน ที่ยังสาบสนเฝ้ารออยู่บนถนนสายนั้น เด็กทั้งหมดที่เสียชีวิตก่อนเวลาอันควร เด็กที่ถูกทิ้งร้าง ที่ไม่เคยได้รับชื่อ ที่ไม่เคยได้รับความรัก และพวกเขากำลังตามหาใครสักคน ที่จะมาเป็นแม่ของพวกเขา จนถึงทุกวันนี้ ถนนสายนั้นยังคงมีผู้คนผ่านไปผ่ามา บางคนไม่เคยเจออะไร บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ บางคนเห็นเงาเล็กๆ แต่สิ่งที่ทุกคนรู้คือ ถ้าคุณขับรถผ่านถนนสายนั้นตอนดึก อย่าได้มองไปที่กระจกมองหลัง เพราะคุณอาจเห็นบางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ที่นั่น เห็นเด็กทารกหลายคนนั่งเรียงกันเต็มเบาะหลัง ทั้งหมดมองมาที่คุณ ยิ้ม และกระซิบว่า แม่เราอยากกลับบ้าน